สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องช่างบอมนะครับ โชคซิ่ง วันนี้ผมจะมาทำรถเก๋งนะครับ ส่งมาจากเชียงราย นะครับ ส่งมาจากเชียงราย ส่งมาจากเชียงรายของคุณ เข็มจีราหรือเปล่าไม่รู้ครับ เข็มจีรานะครับ ของถึงแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแก้ให้โชคมันตาย ดึงไม่ออก มาครับเดี๋ยวผมมาดูพามาดูมันตายยังไง อันนี้มันจะลงได้ปกตินะครับ แต่มันจะไม่ขึ้น นะครับ มันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้น มันจะตายเลยครับ มันจะไม่ขึ้น แต่เราจะมาแก้กันนะครับ ต่อไปก็เป็นการเลื่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะซ่อม มันตายอยู่ข้างในนะครับ เราจะซ่อม เราจะซ่อมนะครับ เปลี่ยนซีล เปลี่ยนน้ำมัน เปลี่ยนทุกอย่างครับ อาจจะได้เป็นโชคเดิมกลับมาใหม่ ครับ ขาดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน นี่นะครับ เศษที่มันแตก เศษที่มันแตก นี่ครับ เห็นไหมครับ ละเอียด ถ้ามันไม่แตกมันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้ามันไม่แตก แต่อันนี้มัน แตกเรียบร้อยแล้ว แต่ผม แต่ผมว่าจะพามาดูมันแตกแล้วมันจะไปไหน นะครับ อืม เดี๋ยวพามาดูนะครับ ว่ามันจะไปตันอยู่ตรงไหน เนี่ยนะครับ พอมันแตกแล้วมันจะมาปิดรูวาล์วไว้นะครับไว้แบบนี้เลย น้ำมันจะผ่านไม่ได้นะครับ แล้วมันก็จะทำให้รถแข็ง แข็งกระด้างเลยครับ รู้เรื่องเฟืองแตกเลยครับ เมียบ่นเลยแบบนี้ครับ เมียบ่นเลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาแก้ใหม่กัน รู้เรียบร้อยครับ อืมมันก็จะ ไม่มี อะไรมาตันละ ออกไปหมดละ มือช่างก็จะดำๆหน่อยนะครับ เลอะเทอะ เลอะเทอะครับ นะครับ ต้องจะสั่งนะครับ ตายคนเดียว ครับต่อไปก็เป็นการใส่เกลียวนะครับ เราตัดออกแล้ว ตัดออกแล้วเรียบร้อยแล้วเราจะใส่เกลียวนะครับ ใส่เกลียวแล้วเชื่อม ตัวนี้จะหมุนออกได้นะครับหมุนเข้าหมุนออกได้ เนี่ยนะครับ มันจะหมุนเข้าหมุนออกได้ ก็สามารถสวิตช์ง่ายครับ เข้าหมุนออกได้แล้วรอบต่อไปแล้วก็ไม่ต้องตัดครับเราก็หมุนเกลียวออกซ่อมได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปเชื่อมกันเลย ตามเชื่อมครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวประกอบครับ มาพร้อมประกอบ นี่ก็เป็นกลึงเกลียวครบ เรียบร้อย นะครับ นี่ครับเป็นเกลียว เดี๋ยวเตรียมประกอบนะครับ อ่านี่เสร็จแล้วนะครับ อาจจะเป็นการขั้นตอนเติม เติมแก๊สนะครับ ไนโตรเจน ถ้าเป็นกึ่งแก๊สนะครับ นี่เสร็จนะครับจากเชียงรายนะครับเดี๋ยวส่งกลับเชียงราย เดี๋ยวมาดูกัน ครับเรียบร้อย ใช้งานได้ปกติครับ ใช้งานได้ปกติ เสร็จเรียบร้อยครับ ซ่อมอยู่คู่ละหนึ่งพันบาทนะครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับโทรมาสอบถามก็ได้ครับ